สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
gen ใหม่ของเราวันนี้สำหรับ
NestlePureLife พูดหน่อยพูดอะไรหน่อยครับผมพรีเซนเตอร์เรา
อ่าแล้วก็ดีใจครับผมที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ร่วมกับพี่เจมส์ของ Nestle Pure Life ครับผม ดีใจที่เขาแบบ choose เราตั้งแต่ที่เราอยู่ในรายการครับ
เป็นไงการถ่ายทำเอ่อเอ่อโฆษณา เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยสนุกสนานแค่ไหน
อ่า
สนุกมากแล้วเอาจริงคือมันเหมือนไปคล้ายๆ feel ไปทริปก็คือแบบเหมือนเนสเล่เขาเหมือนให้ให้ feel เหมือนแบบอยู่บนทะเลอยู่บน
ใช่
เขาเรียกอะไรเรือเรือยอชต์อะไรอย่างเงี้ยกับพี่เจมส์จีแล้วเอาจริงคือมันรู้สึก chill แล้วก็ relax มากเพราะว่าพี่ภูมิกับกับพี่เจมส์จีเนี่ยก็เป็นกันเองมากแล้วก็แบบไม่เครียดเลย มันก็เลยทำให้การถ่ายทำมันแบบไหลลื่นแล้วก็ feel แบบว่าโอ้
เราก็รู้สึก fresh แบบ
FreshNoLimit
เลยครับ
ใช่
คือไม่จำเป็นต้องบีบเยอะเลยใช่ไหมพวกเราแบบว่าสามารถแบบว่า
เห็นบอก energy เมื่อกี้เห็นบอกว่าแต่ละคน energy ล้นมาก
Energy Energy ครับ
พี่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 เขาบอกว่าไม่ต้องเพิ่มมีมีแต่ลดบ้างนิดนึง
อ่าสิบสองสิบสามคนอยู่บนเรือยอชต์มันแบบว่าหรรษาแค่ไหนใครลองแชร์ประสบการณ์ให้พี่ฟังหน่อย
อ๋อความหรรษาก็มีครับผมแต่ว่าอันนี้ก็สารภาพเลยว่าผมเมาเรือครับผม มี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 เมาเรือกันอยู่ใช่ครับ แต่ก็เป็นเป็นทริปที่สนุกดีครับผมเออเหมือนว่าจะเป็นการแบบไปถ่ายนอกที่ต่างจังหวัดครั้งแรกของพวกเราด้วย แล้วก็ขึ้นเรือยอชต์แบบถ่ายด้วยกันครั้งแรกของพวกเราก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับผม
ใช่ครับเออไม่รู้ไม่รู้มีใครเคยเป็นไหมแบบพอเมาเรือใช่ไหมครับแล้วแบบพอกลับไปนอนที่ห้องอะไรเงี้ยมันรู้สึกเหมือนยังยังอยู่ในเรืออยู่
มันมันเมาบกมันเมาบก
มันเบามันเบาต่อ
เออเออยังคงเพลงอยู่
ใช่รู้สึกว่ามันหมุน
ยังยังอินอยู่ไงอยากขึ้นเรืออะไร
ใช่
ตอนตอนอยู่ในเรือผมหลับไปชั่วโมงหนึ่งครับผมจำได้ว่าตอนผมเริ่มหลับเนี่ยเขาร้องเพลงกันอยู่ ผมตื่นมาเขาก็ยังร้องเพลงกันอยู่ครับผมผมก็งงเหมือนกันทำไม่ได้ยังไง
อ่ะมันก็จะมีคนที่ไม่เมากับคนที่จะเมามันก็จะแยกๆ
ใช่ครับ
ซึ่งเพลงที่ร้องนี่คือเพลงอะไรนะ
feeling แบบว่าอู้
เออ
เอาพูดถึงซิงเกิลนี้หน่อยมันแบบว่าอู้ยังไงบ้าง
มันอู้ครับ
ถามยากไปไหม
เอาจริงผมรู้สึกว่า
อู้ยังไง
เป็นเพลงแบบ feel แบบสดใสแล้วก็
อ่าใช่
กิมมิคก็คืออยู่ที่ท่าเต้นด้วยกับกับเนื้อร้องที่มันแบบค่อนข้างจะ sync กัน
อ่า
ก็คือจะมีท่าแบบว่าเหมือนแบบผมชอบท่าที่มันอู้อย่างเงี้ย
ท่ารำท่ารำ
แล้วก็ท่ารำด้วย ซึ่งซึ่งกิมมิคของท่ารำเราเนี่ยคือเราจะยิ้มมาทั้งเพลงเลยแบบว่าสดใสทั้งเพลง แต่พอถึงท่ารำเมื่อไหร่ทุกคนจะเราคุยกันว่าแบบให้หน้านิ่งๆรำตึง
ตึงๆนะตึง
อ่ะมาพูดมาถึงผมสารภาพเมื่อกี้ผมลืมทำ
ๆเมื่อกี้ผมก็ feel เหมือนกัน
เมื่อกี้เราก็ feel
สนุกเกิน
ลูกพี่ยงไม่รำได้ยังไง
พวกเราไหมครับปกติเราเป็นคนไม่ค่อยนิ่งกัน
เพราะเราซนไงเพราะเราซน
มันจะลืมมากกว่าแบบหลุดหลุด inner
อ่าใช่
ใครหลุดบ่อยคะใครหลุดบ่อยสุด
หลุดยิ้มบ่อยนะ
ทุกคนนะ
ทุกคนนะ
หลุดยิ้มบ่อยก็หลายคนเวลาอยู่บน stage แล้วมันแบบมันแบบมัน energy ล้นมันก็จะแบบลืมลืมแต่เมื่อ
แต่ผมไม่หลุดนะ
เอ๊ะแต่เมื่อกี้ผมก็ไม่หลุดนะฮะ
ผมลำตึงเลยเมื่อกี้
หน้าตึงเป็น
ได้เป็นยังไงของคุณพีวสุ
เออ
จริงๆจริงจริงๆในห้องซ้อมมาผมผมไม่ค่อยหลุด แต่ว่าพอมาเจอแบบหน้าบีเอสมันจะไม่ยิ้มได้ยังไง
เราก็เก่งว่ะ
เอาแต่เมื่อกี้พี่ฮาร์ดบอกพี่ฮาร์ดไม่หลุดไหมเหรอ
เออพี่ฮาร์ดบอกเมื่อกี้พี่ฮาร์ดหลุด
ก็เมื่อกี้หลุดไง เมื่อกี้หลุดเพราะเห็นบีเอส
หลุดเนี่ยยิ้มไงเออ
ลูกพี่ยงไม่รำได้ไง by เจ็ดแปดเก้า Survival
เพลงขึ้นครับ
แต่ว่าเด็กๆยังไม่ได้ดู เอ็ม วี
ยัง
ใช่ยังไม่ยังไม่ดูครับ
ไลฟ์พวกพี่ spoil ไหม
อุ้ยอยากไม่เป็นไร
เดี๋ยว
เก็บไว้ถ่าย
เก็บไว้ดีกว่า
เราเก็บไว้ถ่าย react
งั้นผมผมถามว่าแบบดูดูแล้วรู้สึกยังไงครับ
ฮะ
ดูแล้วรู้สึกยังไง
เราสัมภาษณ์กลับเหรอ
ดื่มน้ำ NestlePureLife
โอ้โห
พรีเซนเตอร์เข้า
และรุ่นพี่เราก็ชมด้วยเพราะว่าเขาก็ดูพร้อมเรา
พี่เจมส์
พี่เจมส์จิเขาก็บอกว่า
โอ้สดชื่นเลย
สดชื่นมันตามเหมือนกันเลย
No limit
แน่นอน
การทำงานกับพี่พี่
การทำงานพี่เจมส์เป็นไงบ้างหนุ่มใครรีวิวให้ฟังไหม
รู้สึกว่าพี่เจมมีความ professional มากครับ แล้วก็แบบมีเขา nice มากๆด้วย มีหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบเราสามารถเรียนรู้จากพี่เจมส์ได้ ด้วยด้วยความแบบการวางตัวหรือแบบว่าเวลาอยู่ขึ้นขึ้นกล้องแล้วพี่เจมส์เขาแบบเออ
ปรับ
เหมือนเขาเข้าได้แบบ
ใช่
ดีดนิ้วแล้วแบบเขาเข้า character เลย
สวิตช์สวิตช์สวิตช์
ไม่กี่ take พี่เจมส์ก็ทำได้แล้ว
ช็อตช็อตประทับใจคืออะไรนะฮะ
รอเจอ
สามสามพร้อมกัน
เซอร์ไพรส์เลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่พร้อมกันเลยเอาแบบ
สาม two
เจ็ดแปด
รอเจอเซอร์ไพรส์เลย
อันนี้คือแบบประทับใจ
มันมันทัดใจยังไงลูกทำไมมันถึง
มันแบบ
มันเป็น feel แบบ
หล่อ
inner เสียงเขา
เสียง
ทุกอย่างมันถูกต้อง
ใช่มันแบบรอเจอเซอร์ไพรส์เลย
คือเขาว่าเลยแบบมีลมแบบแทรกผ่านเสียงแบบโอ้โห
เรานั่งแกะแกะทีละคำเลยว่าพี่เขาพูดยังไงครับ
รอเจอเซอร์ไพรส์เลย
คีย์ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับแบบมันจะมีแบบรอเจอเซอร์ไพรส์เลย
เออ
ก็แบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เลย
เซอร์ไพรส์เลย
เซอร์ไพรส์เลย
แต่ว่าน้ำดื่มมันก็มีรูปของพวกเราด้วย
ใช่
ใช่
พี่เจมส์จิ
พูดถึงตรงแคมเปญตรงนี้หน่อย
อ๋อแคมเปญก็ก็ไอ้น้ำดื่มนะครับมี สิบสาม ลายมีหน้าพวกเรา สิบสอง คนแล้วก็พี่เจมส์แล้วก็ในขวดน้ำดื่มเล่นเกมได้ด้วย
เล่นเกมได้ด้วย
อ่าแล้วใช่เกมครั้งนี้ก็ถูกยกมาวันนี้ด้วยเป็นสโนว์บอร์ดครับไอ้
Jet ski
Jet ski
อ๋อแล้วก็ขอเสริมนิดนึงพูดถึงเกมนะครับก็สิบคนแรกที่สามารถทำสกอร์ทำคะแนนได้ถึง
ครับ
ห้าร้อย คะแนน
อืม
ต้นไปต้นไป
เป็นต้นไปอ่ะเขาจะได้รับเอ่อน้ำดื่มครบ สิบสาม ลายกลับบ้านเลย
ไม่ต้องไปตามหาเลย
เป็นแพ็คหนึ่งเลย
เล่นเกิน ห้าร้อยปุ๊บได้เลยสามคน
ใช่
ตามตามเล่นเกมชนะไปเลย
พวกพวกเรามีไปตามกันเองบ้างไหมว่าเออแบบหน้าเราหน้าเพื่อน
เออเราไปเช็คตาม
เยอะเยอะกว่าแฟนคลับครับ
จริงๆผมว่าคนที่ตามไม่ใช่ผมคือแม่ผม คือแม่แม่ทุกที่เลย
จริงๆ จริงจริงจริง
ลงรถจอดจอดจอดเลย
หน้าใครหายากสุดอาจจะประสบการณ์ที่เราไปตามมา
อ่ะจริงนะผมผมอ่ะผมยังไม่เคยยังไม่เคยเจอหน้าพี่เจมส์เลยนะอ่ะจริงหน้าหน้าพี่เจมส์ยังไม่เคยเจอ
ผมเจอนั่งเกมบ่อย
ผมรู้สึกว่ามัน random มากมันแล้วแต่แบบ
Random random จริง
area ด้วย
อ่าท้องถิ่น
แต่เราเจอหน้าใครเยอะสุดเอาอย่างนี้ดีกว่า
ผมเจอหน้า
ผมพี่มาร์ค
พี่มาร์คเออผม
พี่มาร์ค
พี่ไทยคอปเปอร์เจอบ่อยมาก
ใช่เจอตัวเองบ่อย
แล้วแต่ท้องถิ่นครับ แล้วแต่ท้องถิ่น
เจอฮะ
กลัวจะผลิตไม่ทันไหมครับ เพราะว่าวางจำหน่ายปุ๊บอาจจะแบบว่าเออ
อ๋อขนาดนั้น
ได้ได้ได้ก็ดีครับ
อ่ะล่ะอ่ะฝากหน่อยละกันสำหรับเพลง Feeling ของอู้แล้วก็น้ำดื่ม NestlePureLife แล้วกันครับผม
แทนฝากสักคน
จังไปเอ้ย
ไม่เอาเลย
มาร์คไหม
มาร์คไป
ฝากผลฝากผลงานหน่อยไหม
Feeling แบบ
พี่มาร์คเอเอพี่มาร์คเอเอ
มาทางนี้
ก็ก็ฝากเพลง Feeling แบบว่าอู้ซิงเกิลที่สามของพวกเราเนี่ยนะครับ ก็เป็นก็เป็นเพลง Music Marketing กับกับ
Yeah.
NestlePureLife ครับก็
ไปทะเลด้วย
ใช่แล้วเราได้ไปไปเที่ยวด้วยครับถือโอกาสไปเที่ยว
ไปทำงานสนุกสนุกอ่ะเอ
ท้ายเดี๋ยวให้น้องฝากนิดนึงมันมีเกมให้เล่นด้วยสำหรับแฟนๆเนาะ
ครับแล้วก็เกมเกมเนี่ยเล่นได้ถึงเดือนพฤษภานะพฤษภาคม ปี
ปีปีนี้
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เจ็ด
อ่า
อ่ะแล้วไงต่อ
เพลงเราวันนี้ได้ performance ครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นนะเพราะว่าก็ซ้อมมานานแล้วเป็นการโชว์ครั้งแรกของ Feeling แบบว่าเลยใช่ไหมลูก
ใช่ใช่ครับก็มันก็เหมือนกับว่าได้ปลดปล่อยได้อ่านอ่านอ่านแล้วแบบเราได้ปลดปล่อยท่าเต้นออกมาอ่ะมันก็เหมือนกับว่าเอาจริงอ่ะตอนตอนตอนหลาย ๆ เหตุการณ์เวลาเราไปอีเวนต์หรือแบบอย่าง BUSSING อะไรอ่ะเอาจริงผมผมหรือผมเห็นสังเกตเห็นเพื่อนหลาย ๆ คนก็แบบแอบมีแบบเต้นเต้นเต้นท่าในเพลงนี้หน่อย อย่างนี้บ้างอย่างนี้บ้างแบบอย่างนี้บ้างอะไรแอบแอบ spoil นิดๆหน่อยๆถ้าเกิดใครเห็นก็จะเห็นว่าแบบ
ไม่ spoil หรอกเผลอ
เออเผลอเผลอเผลอบางทีก็เผลอบางทีก็เผลอร้องออกมาโดยไม่รู้ตัวเลยแบบอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยได้ได้มา perform แล้วก็รู้สึกแบบเดี๋ยวจากนี้ก็เดี๋ยวลำลำตึงๆทั้งวัน
รำทั้งวันเลยครับ
เพลงนี้แบบว่าเต้นแรงหรือว่าเต้นง่ายเต้นยากกว่า Watch Your Step ยังไงบ้าง
อืม
ผมรู้สึกว่าเอ่อเพลงนี้เป็นถ้าถ้าเพลงนี้แบบเก็บทุก beat เลยครับ แต่ว่าคือถ้ารู้สึกว่าท่าไม่ได้ท่าไม่ได้ใช้เทคนิคยากมาก แต่ว่าเป็นมันเป็นท่า basic แต่ว่ามันเป็นท่าที่แบบ energy เยอะ
อืม
ครับผมก็
ผมใช้คำว่าแบบเหมือนยาก เหมือนยาก แต่คือจริง ๆ มันมันมันก็ยาก
อ้าว
อ่ะอ่ะ
เฮ้ยใช้คำว่าเหมือนง่ายปะ
เหมือน
เออเหมือน
เหมือนง่ายแต่ความจริงมันยาก
เหมือนง่ายเหมือนง่ายเหมือนง่าย แต่จริงๆมันมันยากนิดนึงครับ แบบมีมีลูกเล่นนิดหน่อย
ใช่
ครับ
ก็
ฝาก
น้ำดื่ม
เอ็ม วี อย่าเพิ่งดู
มีคนฝาก เอ็ม วี อีกรอบนึงแล้วกันลูกคือจะมี เอ็ม วี ออกมาไหมใช่ไหม
ครับผม
ใช่ครับใช่
ออกมาเออ เอ็ม วี ออกมาใช่ไหมฝาก เอ็ม วี อีกรอบนึงครับ
โอเคครับ ก็สำหรับเพลง Feeling แบบว่าอู้นะครับ ก็ออกแล้วบน streaming ทุกแพลตฟอร์มทุกคนสามารถไป stream เพลงได้เลยนะครับ แล้วก็ เอ็ม วี Feeling แบบว่าอู้ก็สามารถไปรับชมได้ที่ YouTube Channel Tada Labels
สีอะไร
น้ำเงิน
นี่เราต้องเล่น
เหมือน
เราต้องเล่นอันนี้ทุกครั้งเลยนะ
เหมือนสีของ
มันเลยครับผมพี่อรันครับ
NestlePureLife เนี่ยครับ
สีเดียวกันเลย
ครับผมก็ยังไงก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็เราจะพาเพลงนี้ไปให้ไกลให้ได้ไกลที่สุด
ครับผม
Yeah
รอเจอเซอร์ไพรส์เลย
ท่อนไหนนะฮะ
challenge มี
สักท่อนไหน
อ๋อใช่เรามี challenge ออกมาด้วย
เรามี challenge แต่ว่าให้เต้นตรงนี้ก็คงจะไม่ได้
เดี๋ยวไม่จะปรับปรุงกลาง
จริงเหรอครับ
เราลอง
เล็กเล็ก
เล็กๆไหมตั้งแต่
เบาๆโยกๆเบาๆโยกๆ
อ่ะ
ห้าหกเจ็ดแปด
โอเคแล้วไหมว่าเรื่องอะไรเธอไม่ต้องกังวลใจ วันนี้แค่ปล่อยมันไปเราไม่ต้องกลัวดูทุกๆอย่างรอบกายที่เธอ It feels so fresh and free Baby
ก็ฉัน
Baby กอดฉันทีแต่ร้อนข้างในหัวใจที่มี Feeling แบบว่า ooh make it go like boom boom baby
Fresh Limit
Limit ไหมล่ะครับสดชื่นสดชื่นเลย
นั่น
โทษครับพี่
มีมีอาร์ต
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
feeling แบบว่า
Feeling แบบว่าไม่ตกครับ
insert แบบว่า
รอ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 
Feeling แบบ sorry ครับ
อันนี้ครั้งแรกของผมเลยครับพี่ทำไมพังครับพี่ครับ
ตอนตอนตอนแรกก็ไม่เต้นก็ดีอยู่แล้ว
ผมก็ยังไงก็ฝาก challenge feeling แบบว่าอู้ด้วยนะครับ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ